ต้องทำยังไงเมื่อลูกค้าบอกว่าขอคิดดูก่อน เอลลี่มั่นใจว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำนี้นะคะ จากเวลาที่เราจะปิดการขายหรือเวลาที่เราจะขายสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ย แล้วลูกค้ามักจะตอบว่าขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ ซึ่งการที่ลูกค้าตอบแบบนี้นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ คือลูกค้าจะไม่ซื้อ มันทำให้เราปิดการขายไม่ได้ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพราะวันนี้เอลลี่นะคะจะมาบอก สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณปิดการขายได้อย่างง่ายๆค่ะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือเราต้องสร้างความเร่งด่วนให้กับลูกค้า ความเร่งด่วนในที่นี้หมายถึงอะไร อย่างเช่น โปรโมชั่นพิเศษวันนี้วันสุดท้ายนะคะ คุณเคยเจอไหมเวลาที่สมมุติว่าเราไปห้างใช่ไหมคะ และเรากำลังซื้อสินค้าอยู่อะ แต่เราในฐานะลูกค้าเรามีความชั่งใจว่าเราจะซื้อสินค้านี้ดีไหม แต่เมื่อเซลล์เดินมาบอกเราว่าโปรพิเศษวันนี้แค่วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วหลังจากนี้จะไม่มีโปรนี้แล้ว ยังไงคะ มันจะทำให้เราที่เป็นลูกค้าเนี่ยอยากซื้อทันที เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ซื้อวันนี้เราจะไม่ได้ราคาพิเศษอีกแล้ว ซึ่งนี่แหละค่ะคือทฤษฎีการเร่งด่วน เพราะการทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเขาตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนข้อที่สองนะคะนั่นก็คือเสนอสิ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงค่ะ อย่างเช่น ถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงิน ทุกคนเคยเห็นโฆษณาแบบนี้ไหมคะ ซึ่งพอได้เราได้ยินข้อความอะไรเหล่านี้ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดีจริงๆสิ ไม่งั้นเขาจะกล้าการันตีหรอว่าถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงิน ซึ่งเอลลี่นะคะเป็นคนหนึ่งที่ตอนที่เราเข้ามาทำวงการการสอนแรกๆอ่ะ เอลลี่เป็นครูที่แบบหน้าใหม่ในสมัยก่อนเนาะ และรู้ทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่เอลลี่ขายคอร์สได้อันแรกอะค่ะ sale page ที่เอลลี่เขียนอะเอลลี่เขียนไปเลยว่าถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงิน ทุกคนสามารถที่จะทำคลิปแบบเอลลี่ได้ เว้นแต่คุณไม่ทำอะไรแบบนี้ ซึ่งเอลลี่เขียนบอกเขาไปในคลิป และทุกคนรู้ไหมว่ามันทำให้เอลลี่นะคะ ปิดการขายได้ภายใน สองถึงสาม วัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆ เพราะว่าสำหรับวงการครูเนี่ย ถ้าคนที่เข้ามาทำใหม่ๆเนี่ย มันยากมากๆเลยแค่เวลาภายในหนึ่งอาทิตย์อะ แล้วเราจะปิดการขายได้ เพราะคนเขายังไม่รู้จักเรา ซึ่งเอลลี่บอกเลยนะคะว่าทฤษฎีที่สองอะใช้ได้ผลและใช้ได้จริงมากๆจากประสบการณ์ของตัวเองค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะนั่นก็คือเราต้องตั้งคำถามปลายปิด คำถามปลายปิดนะคะ อย่างเช่น สนใจจะรับเป็นชิ้นไหนดีคะ ชิ้น A หรือชิ้น B ดีคะ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนการที่เราเสนอทางเลือกให้กับลูกค้า ว่าเขาสนใจที่จะรับชิ้นไหน แต่กลับกันถ้าเราบอกว่าสนใจรับเลยไหมคะ คือการที่เราทำแบบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าเขาจะมีความแบบขอคิดดูก่อนนะคะ หรือเขาจะตอบไปว่ายังก่อนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราปิดการขายไม่ได้ แต่ถ้าเราตั้งคำถามแบบปลายปิด คือเราเสนอทางเลือกให้กับเขาเลยว่าเขาอะจะรับชิ้น A หรือชิ้น B ดีคะ หรือว่าเก็บเงินปลายทางหรือส่งฟรีดีคะ อะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเขามีโอกาสที่จะแบบซื้อเราได้ง่ายยิ่งขึ้น ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าขายของมาเยอะแล้ว หรือว่าไปเจอลูกค้ามาเยอะแล้วเนี่ย ยังปิดการขายไม่ได้นะคะ ก็อย่าลืมนำสามเทคนิคอันนี้ของ KruEllie ไปใช้นะคะ รับรองว่าคุณจะปิดการขายได้อย่างง่ายขึ้นมากๆ ส่วนสำหรับใครที่อยากเรียนเพิ่มเติมนะคะ เอลลี่ก็มีคอร์สมาให้นะคะ เปลี่ยนคุณเป็นนักขายมือโปร จากปกตินะคะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท พิเศษวันนี้ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ให้แค่ สิบ คนแรกเท่านั้นนะคะ และสำหรับใครที่ชอบความรู้เทคนิคดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของ KruEllie ไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย